สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม คุณรู้สึกดุลลาเฮนกันในช่องบองสาย Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศมาสอนใน Minecraft Java Edition กันบ้างนะผมก็ตอนนี้ผมมีคอมมาเนาะก็เลยบางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนมาบรรยากาศมาสอนใน Minecraft Java Edition บ้างนะครับก็วันนี้ผมจะทำอะไรฮะวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนกราฟิกของเกม Minecraft ธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนใน trailer ของ Minecraft เองนะ trailer เหมือนที่แบบ Mojang เขาปล่อยออกมาให้เราดูนั่นแหละวันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนกราฟิกหรือว่าภาพเนี่ยนะครับภาพให้มันเหมือนในอ่า trailer ของ Mojang นะครับโอเคก็ ต้องอาทำใน Minecraft Java Edition นะหรือว่า Minecraft ภาคในคอมนะครับในโทรศัพท์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำได้ไหมแต่ถ้าทำได้ก็ไม่น่าจะสวยเท่าในคอมนะครับโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกราฟิกของ Minecraft ธรรมดาให้กลายเป็นเหมือนใน trailer กันเลยดีกว่าครับโอเคไปดูกันเลย โอเคครับก็ขั้นแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปไล่โหลดไฟล์พวกนี้มาก่อนนะก็อันแรกที่ต้องใช้ก็จะเป็น Optifine นะผมนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องใช้ในการจะเปลี่ยนกราฟิกของ Minecraft แล้วผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับก็ขั้นแรกให้ท่านผู้ชมไปทำการดาวน์โหลด Optifine มานะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็มี shader บี แอล เอส shader ด้วยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะฮะนี่ แล้วก็มีอ่า resource pack barebone นะผมนี่ barebone resource pack นะผม อันนี้ก็เป็นอันที่ต้องใช้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายที่ผมจะใช้ก็จะเป็นอ่า fresh animation ผมจะทำให้ animation ของสิ่งมีชีวิตใน Minecraft เนี่ยมันดูดีมากขึ้นนะครับโอเคก็ ให้ทำการไปไล่โหลดไปนะก็ผมจะทิ้งลิงก์มาให้หมดเลยนะซับสี่ตัวนี้นะผมจะทิ้งลิงก์มาให้นะก็ไปทำการดาวน์โหลดมาเนาะก็ขั้นแรกเรามาโหลด Optifine ก่อนดีกว่านะครับ วิธีการโหลด Optifine ก็เรากดอ่าเวลาเข้ามาจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเล่น หนึ่งจุดเก้า ก็เลือก หนึ่งจุดเก้า ไปเลยนะฮะก็กดนี่ครับผมตรงนี้ preview version นะผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ทีนี้มันก็จะโชว์มานะว่าของ หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ยมีตัวไหนบ้างที่สามารถโหลดได้ผมก็มีตัวใหม่ล่าสุดนะครับจะอยู่อันบนสุดนะอันนี้คือใหม่ล่าสุดนะผมแล้วก็มีตัวเก่าเนาะผมก็จะโหลดเป็นตัวล่าสุดแล้วกันครับก็กดตรงนี้ก็ได้ครับนี่ตรงนี้ครับปึ๊บ โอเคมันก็จะขึ้นให้เราโหลดใน preview Optifine ผม หนึ่งจุดสิบเก้า อะไรอย่างนี้ก็ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยเนาะก็กดดาวน์โหลดไปนะฮะตรงตุ่มสีฟ้านะ โอเคทีนี้เราสังเกตเห็นว่ามันดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะเห็นไหม นี่ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็กดปิด Optifine ไปโอเคตอนนี้เราโหลด Optifine เสร็จแล้วเรามาโหลด shader กันต่อนะฮะ โอเคครับก็ shader ก็อ่าเวลาท่านผู้ชมกดเข้ามาในลิงก์ก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมให้เราคลิกไปที่ดาวน์โหลดนะฮะตรงนี้ปึ๊บ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ท่านผู้ชมก็เจอคำว่าดาวน์โหลด บี แอล เอส shader ตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดมาปึ๊บ โอเคก็รอประมาณอ่าสามวินะครับ ห้าวิอ่ะโอเคเสร็จแล้วปึ๊บรอแป๊บหนึ่งมันก็ทำการดาวน์โหลด บี แอล เอส shader ให้เราต่อนะครับตอนนี้ก็โหลดมาสองอันแล้วนะฮะต่อไปก็ปิดอ่า บี แอล เอส shader ไปได้เลย ต่อมาเรามาโหลดอ่า barebone resource pack นะครับ โอเคก็กดไปตรงคำว่าไฟล์นะตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับกดตรงนี่เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันจะเลื่อนได้นะเลื่อนลงมาข้างล่างก่อน กดตรง view all นะครับผมนี่ โอเคแล้วก็ all version นะฮะ เลือกเป็น Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า หรือว่า Minecraft ที่ท่านผู้ชมต้องการจะเล่นนะเห็นปะมีเวอร์ชันให้เลือกเยอะแยะมากมายนะผมก็จะเลือกเป็นของ Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับ โอเคเราก็สังเกตเห็นว่า Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า จะมีอยู่ตัวเดียวเนาะก็คือตัวนี้นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย โอเคแล้วก็รอห้าวินะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะโหลด Bare Bone Resource Pack มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เหลืออย่างสุดท้ายคือ Fresh Animation นะครับ ก็กดปิด Bare Bone ไม่ได้เลย โอเคเป็นสุดท้ายก็คือ Fresh Animation นะครับ ก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ผม View All แล้วก็ All Version นะครับ เลือกเป็นเวอร์ชันที่เราต้องการ ผมก็จะเลือกเป็น หนึ่งจุดสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็มีตัวเดียวเหมือนกันนะ หนึ่งจุดสิบเก้า ก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิม โอเคครับ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์มาครบทุกชนิดแล้วนะครับ สี่อันนะครับ โอเค พอได้ครบเรียบร้อยเราดาวน์โหลดทุกอันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมทำการนี่ครับ ดึงไฟล์ออกมาเลยฮะ เดี๋ยวนะ นี่ครับทำการลากไฟล์ออกมา ก็ผมจะลากไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะ ก็นี่ครับผม บี แอล เอส Shader นะครับ Bare Bone Resource Pack นะครับ นี่แล้วก็ Fresh Animation นะครับ ดึงออกมาให้หมดเลยเนาะ นี่ครับผม Optifine นะครับ ก็ผมจะทำการลากไฟล์ทั้งหมดออกมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ท่านผู้ชมโหลดไว้ตรงไหนก็ทำการลากมาที่หน้าเดสก์ท็อปของผมก็ได้จะได้ใช้งานง่ายๆเนาะ โอเค ก็พอชมโหลดสี่ตัวนี้เรียบร้อยก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการลงกันดีกว่านะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูวิธีการลง Optifine กันก่อนดีกว่านะครับ โอเค Optifine นะครับวิธีการลงก็นะครับมาจะลงใน Minecraft แท้แล้วกันนะ ผมจะลงใน Minecraft แท้แล้วกันนะครับ แล้วก็ของ TLauncher ที่ผมค่อยสอนทีหลังแล้วกันนะ โอเค ก็ตอนนี้ผมมี Minecraft แท้แล้วผมก็จะลงใน Minecraft แท้ครับ โอเค ก็ขั้นแรกเข้าไปที่ Minecraft แท้ก่อนเลยเนาะ ครับก็ทำการเราเข้ามาให้เราทำการเข้ามาที่ Minecraft แท้ครับแล้วเลือกเป็นภาค Java Edition นะ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ครับผม เลือกเป็นตัว default ของ หนึ่งจุดสิบเก้า เนาะ เป็น Minecraft นี่แบบนี้นะครับ โอเค พอเลือกนี้เสร็จปุ๊บให้เรากดเข้าเกมไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็รอให้มันเข้าเกมให้เสร็จเนาะ นะครับก็เมื่อเราเข้าเกมมาแบบนี้เรียบร้อยก็ทำการกดอ่าออกเกมได้เลยนะฮะ โอเคครับก็ต่อมาเวลาเราเข้าเกมเสร็จเนี่ยอ่า Minecraft ของเราก็จะพร้อมในการลง Optifine เนาะ ก็ทำการอ่านี่ครับ กดดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์ Optifine นะครับที่เราโหลดเมื่อกี้เนาะ กดดับเบิลคลิกไปสองครั้งนะฮะ โอเค นี่มันก็จะถามอะไรขึ้นมาแล้วก็กด install ไปเลยครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เมื่อรอแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Optifine is อะไรเนี่ยนี่ก็คือเรียบร้อยครับ ก็กดโอเคไปนะฮะ ตอนนี้ Minecraft ของเราลง Optifine เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็กดเข้าตัวเกมเหมือนเดิมเลยฮะ โอเค เมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่นะครับ Optifine หนึ่งจุดสิบเก้า อะไรเนี่ยลงเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหม นี่ครับเข้ามาแล้วนะฮะ Optifine หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับที่เราลงเมื่อกี้ก็เข้ามาที่เรียบร้อยก็กด play เกมไปได้เลยนะฮะ โอเค ก็มันจะถามอะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วกดติ๊กถูกตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็กด play นะฮะ เดี๋ยวแล้วก็รอให้มันเข้าเกมให้เรียบร้อยนะครับ โอเคพอเวลาเข้าเกมมาแบบนี้แล้วก็ให้เราลอง test ดูเนาะ ก็กดไปที่ Option นะครับ แล้วก็ Video Setting เราก็จะสังเกตว่าตรงมุมนี้ครับ มุมอ่าซ้ายนะผม เราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Optifine อะไรขึ้นตรงนี้มาแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยผม เราก็สามารถใช้อ่า Optifine ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงใน TLauncher กันบ้างนะ ส่วนวิธีการลงใน TLauncher ก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็กดเข้าไปที่ TLauncher เนาะ ครับเมื่อเข้ามาตรงตัวเกม TLauncher เรียบร้อยเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราเลือกนะเห็นไหมเห็นปะเราก็ทำการเลือกเวอร์ชันของเราไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะลง Optifine ก็เลือกเป็นนี่ครับนี่ หนึ่งจุดสิบเก้า Optifine เนาะแล้วก็กด install เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็รอให้มันเข้า Minecraft ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถใช้ Optifine ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูใน Minecraft ภาคแท้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่เล่น TLauncher ก็กด install ไปได้เลยนะมันก็เข้าเล่นเกมได้เหมือนกันเนาะโอเคก็ผมจะไปทำให้ดูใน Minecraft แท้แทนแล้วกันเนาะเพราะผมลงไว้ใน Minecraft แท้แล้วนะเมื่อกี้ ครับต่อมาเนี่ยเรามาดูวิธีการลง Resource Pack ของเรากันต่อดีกว่าเนาะก็ตอนนี้ลง Optifine เรียบร้อยแล้วเนาะก็เราจะไปลงอ่า Resource Pack กันต่อนะครับวิธีการลง Resource Pack ก็ให้เรากดไปที่ Option นะฮะตรงนี้นะ Option แล้วไปที่ Resource Pack นะครับ อ่าโอเคก็ถ้าผู้ชมลงลงอ่า Resource Pack ครั้งแรกตรงนี้จะไม่มี Resource Pack นะอันนี้เป็น Resource Pack ที่ผมลงเอาไว้แล้วเนาะก็ให้ผู้ชมกดไปที่ Open Pack Folder ครับผมตรงนี้ ปึ๊บ โอเคพอท่านผู้ชมกดตรงนี้เนี่ยมันก็จะโชว์เป็นโฟลเดอร์ของ Resource Pack ขึ้นมานะเราก็ทำการนี่กดกดย่อก่อนนะกดย่อหน้าจอตรงนี้ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ทำการลากนี่ผม Fresh Animation กับ Bare Bone ที่เราโหลดมานะครับนี่เห็นปะ Fresh Animation นะกับ Bare Bone Resource Pack ครับลากเข้ามาเลยนะปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ดูนะครับนี่มันจะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่อ่า Bare Bone นะครับกับ Fresh Animation เนาะก็ถ้าลงเรียบร้อยก็กดกากบาทครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวเกม Minecraft ของเรานะ อันนี้เห็นปะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็กด done ก่อนนะ แล้วกดที่ Resource Pack ใหม่ฮะ อ่าโอเค ทีนี้เราลองเลื่อนมาข้างล่างดู อ่าเราก็จะเจอนี่นะครับ Fresh Animation กับ Bare Bone นะครับนี่เรียบร้อยเนาะ เราก็กด ยับรูปอ่าสามเหลี่ยมนะเพื่อไปการเอา Bare Bone Resource Pack เข้ามาใส่เนาะปึ๊บ อ่าสกิล Bare Bone Resource Pack ก็จะเข้ามาใส่แล้วนะฮะ แล้วก็เอา Fresh Animation มาใส่อยู่เนาะอันนี้นะครับ กดมาใส่เลยนะครับโอเคมันขึ้นสีแดงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันใช้งานได้ปกติเนาะ โอเค เมื่อทำการใส่สองตัวนี้เรียบร้อยก็ไปอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กด done นี่ครับ ตรงนี้ไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ มันก็ทำอ่า Resource Pack ของเราก็ใส่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะกด done เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเข้าไปที่โวไหนก็ได้ของเราสักโวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็รอให้มันเข้าให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับเวลาเราเข้าโวมาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าอ่าภาพใน Minecraft เนี่ยจะเปลี่ยนไปเพราะเราใส่ Resource Pack Bare Bone เนาะ เห็นปะตอนนี้อาจจะยังไม่เหมือนของ Minecraft ใน trailer มากนะ แต่ก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยจะเริ่มสวยขึ้นแล้วนะเห็นปะอ่าเนี่ยพวกอ่าไอ้น้อง golem อะไรก็จะมีแอนิเมชันเพิ่มเติมนะโอเคเดี๋ยวผมค่อยเอาที่ให้ดูทีหลังแล้วกัน นะครับท่าเดินของ เอ็น พี ซี ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ โอเค ต่อมาเนี่ยเราจะไปลง shader บี แอล เอส กันนะฮะ ครับวิธีการลง บี แอล เอส shader เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะให้เรากดอ่า อี เอส ซี ครับผม อ่าอย่างนี้ก่อนนะ แล้วไปที่ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Video Setting เนาะ หลังจากนั้นไปที่ Shader นะครับ แล้วกด Shader Folder นะครับ โอเค มันก็จะเด้งหน้าอ่า Shader Folder ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ออกปุ๊บอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็ทำการลาก บี แอล เอส ของเรานะครับ เข้ามาใส่เนาะ ปุ๊บ โอเค ทีนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปในตัวเกมเนาะ อ่ะโอเคทีนี้เราก็สังเกตว่านี่ บี แอล เอส shader เข้ามาแล้วนะครับก็กด บี แอล เอส ไปเนาะแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ มันจะทำการใส่ shader ให้เรานะฮะอ่าซึ่งถ้าผู้ชมลงครั้งแรกเนี่ยนะครับเพิ่งลง shader ครั้งแรกนะ shader ตรงนี้จะไม่ได้มีเยอะเหมือนผมนะนี่คือผมลงมาหลายอันแล้วนะครับ ก็พอเราเลือกที่ บี แอล เอส shader แล้วก็กด done ไปนะครับ นี่นะฮะ เป็นไงครับ
Wow!
โอ้โห อันนี้ขนาดยังไม่ได้ตั้งค่า shader นะสังเกตว่าภาพของ Minecraft เนี่ยจะสวยขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยใบไม้ก็สามารถขยับได้ด้วยนะครับ เห็นไหมนี่ครับขยับได้นะ โอเค เรามา setting shader กันก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดู setting shader กันเลยเนาะ วิธีการ setting shader นะครับ ก็คล้ายๆเดิมเราก็กดที่อ่ากด stop game ก่อนนะครับ กด option กดไปที่ video setting แล้วไปที่ shader นะครับจากนั้นกดคลิกที่ shader ของเราใช่ไหมกดนี่ครับผม shader option นะครับ กด shader option ไปนะปึ๊บ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมา setting shader ตามผมเลยนะโอเคครับสำหรับตัว shader option ก็จะตั้งค่าประมาณนี้เนาะ ก็ให้ปรับตรงนี้เป็น high นะผม นี่นะครับ high แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บ ให้ปรับตรงนี้ผมแนะนำว่าเป็น high นะนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้เป็น off นะผม ตรงนี้ on นะ ตรงนี้เปิดไว้นะครับ นี่ ตั้งค่าตามนี้เนาะ นี่ปรับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะผม นี่ตามนี้ครับ โอเค เมื่อท่านผู้ชม setting ตามนี้เสร็จก็กด done ไปนะครับ ต่อมาก็มาที่อันนี้ต่อนะฮะ อันที่สองโอเค นี่ก็นี่ครับ ตั้งค่าตามนี้นะ อันนี้ให้หมดนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ โอเค แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวแล้วกด done นะครับ แล้วก็ done อีกทีนึงฮะ โอเคส่วนต่อมาคือตัวนี้นะครับ post effect นะผม ก็ตั้งค่าตามนี้เนาะ เปิด motion blur เอาไว้นะครับ ตรงนี้ off on on off นะผม on on off แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ตั้งค่าตามนี้นะ เห็นปะก็ตั้งค่าตามผมทั้งหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นการเปิด motion blur นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกด done นะครับ โอเคครับต่อมามาดูที่ color กันต่อเนาะ โอเค ก็ผมจะเริ่มที่อันบนก่อนแล้วกันเนาะ ก็ตั้งค่าตามนี้นะฮะ ผมจะกดให้ดูเร็วๆนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมคนไหนที่ดูไม่ทันก็ stop เอาแล้วกันเนาะ แล้วกด done ฮะ โอเค เรามาดู sky color กันต่อนะฮะ ก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ แล้วก็กด done แล้วก็ nether color นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดให้ดูทีละอันเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ stop เอานะ เพราะว่าผมต้องรีบๆทำเนาะ ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ผมนี่ block light อ่า block light color นะครับ ก็ตามนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็ตั้งค่าตามนี้เนาะ แล้วก็กดไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้อีกนะครับ แล้วก็กด done ครับผม แล้วก็ done อีกทีนึงนะฮะ โอเคต่อมาก็ตัวนี้นะฮะ ก็ตั้งตามนี้ตั้งค่าตามนี้เนาะ กด done นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวรองสุดท้ายเนาะ โอเคก็ตั้งค่าตามนี้เลยฮะ โอเคแล้วกดตรงนี้ต่อครับ เราไปที่ Green Channel ฮะ ตั้งค่าตามนี้อีกเนาะ กด done ครับ โอเคนะก็มาถึง setting อันสุดท้ายแล้วนะฮะเข้ากดเข้าไปครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วกดตรงนี้ต่อฮะ โอเคครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้นะ โอเคแล้วกด done ครับ โอเคแค่นี้ shader ของเราก็เสร็จแล้วเนาะ กด done ให้หมดนะฮะ โอเคครับ เท่านี้กราฟิกของเราก็เหมือนคล้ายๆกับใน trailer แล้วนะครับ ลองดูสิฮะ สวยไหมสังเกตว่าเวลาหันหน้าจอเนี่ยมันจะมีอาการ motion blur นะ ที่เราเปิดไว้เห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเหมือนคล้ายเรา pan กล้องนะฮะ เห็นไหมอ่า เท่เหมือนกันนะที่เราเปิด motion blur ไว้เนาะ เป็นไงฮะ โห สวยมากๆเลยนะ ลองดูครับ โห โคตรสวยอ่ะ นี่ฮะเป็นไง ผมลองบินสูงดูนะ โห สวยมากเลยฮะ ถือว่าค่อนข้างคล้ายกับของใน trailer มากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูรีวิว shader กันต่อนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยก็เป็นการอ่าเปลี่ยน Minecraft ให้กลายเป็น Minecraft เหมือนใน trailer ที่แบบโอ้โหสวยงามมากๆนะผมว่าคือแบบค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วก็สวยงามมากๆเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยการเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายก็มีใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปได้ผมโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยการเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย